วันนี้เราจะมา cast ด่านดราก้อนบอล ร่างซูเปอร์ไซย่าของเรา เฮ้ยวันนี้เพื่อนๆไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีใครเข้ามาเล่น แบบนี้เลยอะ เหงาเนี่ยอยู่คนเดียวอะ เฮ้ยมีโอ้โหไปดิ ถ้ามีก็ต้องไปแล้ว ใช่ อ๋อมาฝึกวิทยายุทธอยู่กลางทะเลนี่เองเอ้ยโอ้โห ไอ้ซูเปอร์ไซย่านี่โงกุลไอ้ยา โชว์กันหน่อย คิดว่ามีพลังอยู่คนเดียวหรือไง ไอ้ยาไอ้ชา ชาร์จชาร์จชาร์จ เฮ้ยชาร์จ เอาสิเอาดิ มานาหมด เรียบร้อยเลย ว่าไงพวก จะไปไหนล่ะ โอเค เดี๋ยวก่อนเราไปเปลี่ยนชุดมั่งดีกว่าเห็นเขาเหมือนโงกุลมากเลย ไหนดูซิมีชุดอะไรให้เปลี่ยนมั่ง เฮ้ยโค ขออนุญาตดูซิ เฮ้ยชุดบิกินี่ แจม เฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้ก็เท่ดีนะ โอ้ยสีแสบออกเป็นแบบ ลายพรางดีกว่าลายพราง body โอ้ยเรามันสูงนี่ เตี้ยบล็อกล็อกเลยไม่เอา บึกบึกหน่อยบึกบึกกล้าเป็นมัด อ่ะฮะรอไปเลยดิพวก เดี๋ยว ทรงผม เฮีย ทรงผมมันต้องแหวกแนวหน่อยนี่แหละพังสไตล์พัง ไปลุย เฮ้ยมีใครส่งข้อความมาฮัลโหลเลยเหรอ เฮ้ยเย่ไปดิเฮ้ยเป็นไงเล่าพวก มาแล้วนะ ว่าไงอะ คุยกันหน่อยดิ อะไรกันเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาดิเอาดิเอาดิ สู้กันเลย ไหนอะพลังขึ้นเต่าไปไหนแล้วอ่ะพวก อยากจะไปเอา มานะเราหมด ปล่อยพลังไม่ได้ บินดีกว่าบินบินไป ชู เฮ้ยมีพวก ไปสู้กันอยู่บน ท้องฟ้า โอ้โห เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ นี่มันพลังสุดยอดเลยไหมเนี่ย ระเบิดได้ทั้งโลกเลยนะ โอ้โห สุดยอด ข้านับถือเจ้าเลย โอ้โหนี่ แสดงว่าไม่ธรรมดาจริงเนี่ย เออเห ยอม ข้าน้อย ขอคารวะ เนี่ยนี่คือพื้นที่อะไรเนี่ย เอ้ยโห นี่พื้นที่สังหารชัดๆเลยเนี่ย เราสู้ไม่ไหวจริง ดูดิเนี่ยโอ้โห ท่าน ข้าขอเราคารวะเลยอ่ะ เอ้ยทำไม โอ้ ทำไมพลังข้าหรือว่าต้องเรียนรู้อีกเยอะ ดูแล้วต้องมาเรียนรู้จาก แท่นศิลา อายลกา ไปแล้วไปดิตามไป โอ้โหน้องก็ระเบิดพลังกันอยู่ กลางอากาศเลย นี่มาทำอะไรเนี่ยท่านโอ้โห ข้านับถือ ท่านเป็นยอดฝีมือที่มีวิทยายุทธล้ำเลิศมาก อ้าว เล่นตัวซะด้วย อะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดานะ รู้สึกว่าจะเล่นตัวเอ๊ะเราไปดู ตรงนู้นดีกว่ามีตึกเผื่อจะมี อะไรสนุกสนุกเฮ้ย นี่มันพวกยามเฝ้า ถนนโอ้โห เพื่อนเรายัง ช่วยกัน จัดการ ช่วยดิ ขึ้นมาดิแน่จริงอ่ะโหสุดยอดเลย เรียบร้อยดิจ้ะตัวเอ้ย เฮ้ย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  รู้สึกว่า มีอะไรมา โอ้ยสุโอ้โห เฮ้ย โอ้โห นี่มัน ร่าง เบชิเฮ้ย ตัวอะไรนะ บูริซ่าแหละ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหสู้กันอย่างดุเดือด ขอดูนะ โอ้โหดูดิ ยอดฝีมือ ที่นี่แบบ เยอะมากเลยอ่ะข้ายอมรับ โอ้โหไล่โอ้โห เฮ้ย นี่เป็นเจ้าตัวร้ายนี่ โอ้โหเนี่ยช่วยกัน โอ้โห โอ้ตามมาอย่างนู้นเลย เป็นไงมั่งเพื่อน โอ้โห เราแค่โดนพลังเศษเสี้ยวยังน็อกเลย ไม่ได้แล้วเรานี่ต้องเรียนรู้ การฝึกวิชาวิทยายุทธ โอ้โห ไม่จะทำไงดีเนี่ย สู้ไม่ได้เลย พลังร้ายกาจมากเลย เราต้องไปฝึกวิทยายุทธใช่ไหมเนี่ยท่าน อย่าอัปเกรด โอเค อัปเกรดแล้วอัปเกรดอะไรสักอย่าง เราต้องไปดูว่า น่าจะเกี่ยวกับ เฮ้ย อะไรกระตุบตับตุบตับอยู่บนนี้นะ ขึ้นไปดูสิ ฮึบ ฮึบมีอะไรอยู่บนนี้ เอ้ยมี นี่ท่านยอดฝีมือนี่ ไปไหนอ่ะ รอข้าด้วยดิ ขอติดตามท่านไปด้วยขอสมัคร เป็นลูกศิษย์ได้ไหมอ่ะ โอ้โหดูดิ น้องๆโอ้โหดูพลังโอ้โห เฮ้ย เขาจะปล่อยไปใส่อะไร นี่ถล่มเมืองนี้เลยเหรอ โอ้โห ทำได้ไงเนี่ย เฮ้ยชาร์จเลยเหรอ เฮ้ยมันมีอะไรอยู่อ่ะ อ๋อ เฮ้ยเราก็ทำได้นี่โอ้ ล่วง โอ้จะ ตายแล้ว ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ไปต่อ ต้อง ช่วย ท่านอาจารย์ให้ได้ ช่วยสู้ในศึกครั้งนี้ มันใหญ่หลวง ช้าดิ โอ้โห รู้สึกว่าพลังเราจะ ไม่ค่อย แก่กล้าเลย อย่างว่า เรา นี่ท่าน ได้ยินข้าไหมเนี่ย ท่านมีพลังสายฟ้าด้วยเหรอ โหดูแต่ละคนดิ วิทยายุทธล้ำเลิศมากเลย ข้าจะรวมร่างเป็น ร่างฟิวชั่นได้ไงเนี่ย โอ้โหดูดิ พลังอะไรจะอลังการขนาดนี้โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วย ข้าช่วย ข้าช่วยใช้พลัง จัดการมัน เป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบได้ โอ้โหทีเดียว ทีเดียวถึงกับน็อต ตายตาย โอ้ดูดิ ดูจากสภาพแววตาก่อนยังมุ่งมั่นอยู่เลย ไอ้ยาลากาไป ไปต่อ ไม่มีทางยอมแพ้ เฮ้ย นี่มาทำอะไรกันเยอะแยะหมดเลย เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้โห นี่ท่าน จอมพลังเลยเนี่ยมีหางด้วยนี่ร่าง เด็กปะเนี่ย หรือร่างลิง ไปสิ โงกุล ว่ายน้ำเหรอ เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ เอ๊มี จะข้าตามท่านมานะเนี่ย รู้ไหมเนี่ยอยากคุยด้วยนะ โอ้โหเหาะเหาะเหาะ ไอ้ยา ไอ้ละก็ อยากจะลองเจ้าเป็นดิดสักทีหนึ่ง ชาร์จแบบเต็มเหนียวเลย มันจะลูกใหญ่ขนาดไหน เฮ้ย ทีเดียว โอ้โห ข้าก็ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาช่วยกัน ช่วย กัน ตายโดนพลังข้าไป โอ้โห เกือบเหมือนกัน ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงอ่ะโอ้พลัง เราทำได้ damage โคตรแรงเลย โหเรา ช่วยเพื่อนได้เป็นไงล่ะ สุดยอดเลย โอเคนะนอนๆยังไงช่วยเป็นฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเด็กวัดโชคของ พี่ด้วย ฝากกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ดี อะไรก็ได้ที่น้องๆทำได้ วันนี้พี่ขออนุญาต ลาก่อนนะนอนๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่จะทำคลิปเล่นเกมฮาๆมาให้น้องๆเฮ้ยเดี๋ยวแน่จริงขึ้นมาดิ เฮ้ยอยู่ได้ข้างล่างเหรอ อ้าวอู้หู เป็นไงเล่าเฮ้ย ขึ้นมาหาข้าไม่ได้ดิโถ่เอ้ย โอเคบ๊ายบายน้องๆไว้เจอกันคลิปหน้า